มาครับคุณผู้ชม Vios เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสดๆร้อนๆครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้า แล้วคันนี้ได้มาเป็นสีขาวด้วยใครหลายคนตามหาแน่นอนสีขาวนานๆจะเข้ามาทีนะครับเดิมทั้งคันครับคลิปนี้เหมือนเดิมครับผมรีวิวให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย นี่จอทัชสกรีนเบาะหนังเรียบร้อยหมดแล้วพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังออปชั่นคือครบๆเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วเป็นตัวรองท็อปนะดิสเบรกสี่ล้อครบหมดเลยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันสองร้อย ดอกเบี้ย สองจุดสองเก้า ห้ามพลาดนะผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเอาเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยใครที่มองหา Vios นะครับรถเกรด A รถที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสักคันไว้ใช้งานนะครับใช้ยาวๆไม่ต้องซื้อไปซ่อมไปคันนี้น่าจะตอบโจทย์ละไปดูคลิปต่อให้จบไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Vios สีขาวนะครับ สีที่ใครหลายคนตามหาและก็เป็นสีที่คนไทยเนี่ยชื่นชอบด้วย สีขาวเนี่ยดูแล้วมันก็สะอาดสะอ้านตาใช่ไหมครับ ขับกลางคืนเนี่ยมันก็สว่างเห็นมาแต่ไกลเลยสำหรับสีขาว แล้วก็ความเดิมของ Vios ทนไม่ว่าพอเจอสีขาวโคตรสวย ใครข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นรถหน่วยงานครับ มือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปฮะ เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือทุกหกเดือนนะครับ ออกในสัญญาชัดเจนนะฮะ เพราะฉะนั้นคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ เราคัดเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วครับ รถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะครับ พร้อมกับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตร เข้าศูนย์โตโยต้ากันไปได้เลยนะครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้า สีขาว คันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีประวัติเครดิตดีนะครับในกลุ่มอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะฮะหรือบุคคลอื่นนะครับที่อาชีพอื่นๆแล้วมีประวัติเครดิตดีนะครับประวัติเครดิตดีหมายถึงว่าอาจจะมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตที่ใช้มาเกินปีแล้วผ่อนดีผ่อนตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกว่าเรทชนกับป้ายแดงเลยอะคุณผู้ชมครับถูกมากนะในวงการรถมือสองนะครับไม่มีที่ไหนตอนไหนที่ถูกกว่านี้แล้วนะครับ สองจุดสองเก้า เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมครับ เฉพาะเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย นะต่างจังหวัดออกรถได้ครับผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ให้ถึงหน้าบ้านหรือว่าหน้าที่ทำงานกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเบอร์โทรติดต่อหน้าคลิปเลยครับ ศูนย์ แปด ห้ ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆเนี้ยได้เลยไม่มีปัญหานะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่า หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรทั้งสิ้น มีแต่ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าในขณะที่รถเข้ามาใหม่เนี่ยสภาพเดิมๆเนี่ยโดนแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยสวยขนาดไหนนะแล้วมีอะไรจะต้องเพิ่มเติมไหมแต่จากที่ผมดูรอบคันแล้วไม่น่ามีอะไรที่จะต้องไปไปเพิ่มเติมนะในเรื่องของสีผิวพรรณนะครับอาจจะมีต้องสปาภายในในเรื่องของการฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะด้านหน้านะครับไฟหน้าครับ ตามสไตล์ของ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เป็นต้นไป ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว ลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะครับตัวไฟหน้าของคันนี้เองนะครับเน้นย้ำว่าเฉพาะคันนี้เองนะครับก็ไม่มีรอยแตกลายงาอะไรนะครับสีผิวพรรณสวยๆโลโก้ Vios สลักไว้ชัดเจนนะครับตะเข็บตะเข็บในเรื่องของตัวรอยต่อระหว่างแก้มกับกันชนก็แนบสนิทติดกันดีนะครับสีขาวสวยๆแบบนี้ ไฟข้างหน้าครับ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีให้ครบถ้วนนะกระจังหน้า V shape ตามสไตล์ของ Vios Gen สาม นะฮะคันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วดิสเบรกสี่ล้อ ทุกอย่างองค์ประกอบครบหมดเลยนะสำหรับตัว วีออส หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับใช้ยาวๆนะฮะใช้แบบใช้อย่างเดียวเลยนะครับออกจากร้านออกจากบริษัทเพชรยนต์ไปนะครับก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเบรกครับ coolant กรองแอร์กรองอากาศนะครับ อ่ะดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็แม็กเนี่ยเป็นเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กอลลอยรมดำปัดเงาแบบนี้นะครับอันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยมีลูกค้าบางท่านที่อ่าไม่แม่นสเปคนะครับก็จะถามผมว่าแม็กอันนี้มันแม็กเดิมไหมแม็กหน้าตาแบบนี้คือแม็กเดิมของ Vios นะครับยางเป็นปียี่สิบสามนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมดูหน้ายางกันให้อีกทีหนึ่งนะฮะว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนให้นะครับอ่ะเบ้าโช้คซุ้มล้อครับเดิมๆไม่มีรอยขยับดูกับผมดูชัดเจนนะครับดูให้แบบว่าทุกซอกทุกมุมของรถนะครับเนี่ยซุ้มล้อ นะฮะเบ้าโช้คนี่ mark สีโรงงานชัดเจนนะครับเหลี่ยมสันประตูต่างๆคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจก อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู มองข้างเห็นไหมมันจะอ่าเขาเขาเรียกว่าคำว่า Vios เนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปสุดนะครับก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเหมือนกันทุกรุ่นเลยเพราะฉะนั้นแทบจะไม่แตกต่างอะไรกันเลยสำหรับ Toyota Vios รุ่นยอดฮิตยอดนิยมที่สุดก็คือ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เพราะว่ามันได้ออปชันมาครบแล้วเราไม่ต้องเติมออปชันอะไรมากมายอย่างพวกนี้ที่จอดอยู่เนี่ยผมมีหลายคันเนาะจะเป็นตัว Entry ซะส่วนใหญ่นะครับตัว Entry คือตัวเริ่มต้นตัว Entry เนี่ยแน่นอนครับว่าประหยัดกว่า Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ราคาอาจจะถูกกว่า หมื่น สองหมื่น สามหมื่น เป็นต้นไปแต่เราจะต้องไปเพิ่มออปชันในเรื่องของตัวเบาะหนังอ่าเพราะว่า Entry เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้า ถ้าเปลี่ยนเบาะผ้าเป็นเบาะหนังประมาณ หกพัน จอทัชสกรีนไม่มีอาจจะต้องไปติดจอ Android เองนะครับแต่ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid จัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นหนังจากจากโรงงานเลยจอทัชสกรีนนะครับมีให้เรียบร้อย หกจุดเจ็ด นิ้วมีกล้องถอยให้ชัดเจนนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเป็นคลื่นวิทยุได้นะครับในราคานี้ ส มแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย หัวเบาะมีนะครับถอดทำสปาอยู่นะดูคลิปจบผมไล่ละเอียดรถให้รอบคันนะครับถ้าดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคันอื่นๆที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าคันนี้ไม่ถูกใจรอดูคันอื่นแต่ถ้าชอบสีขาว สีขาวเป็นรถที่บอกว่าไม่ค่อยได้มีเข้ามากันบ่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับหัวน็อตครับ เสาบี ไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพจเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกชัดเจนแบบนี้นะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่มีขยับครับมีฟงมีฝุ่นบ้างเพราะว่าผมยังผมล้างแค่น้ำเปล่าเนาะผมยังไม่ได้ไล่เซาะไล่แคะไล่อะไรออกมานะครับก็จะมีพวกฟุ้งพวกฝุ่นบ้างธรรมชาติสีขาวด้วยมันเปื้อนง่ายอยู่แล้วนะครับอ่ะดูต่อ หน้าด้านบนตะเข็บเม็ดอาร์ค ไล่แกะให้ดู นี่เดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับอะไร เม็ดองเม็ดอาร์คสวยงามที่มุมประตู นี่ นะครับก็เดิมๆครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยถ้าใครเป็น เอฟ ซี ใครติดตามกันอยู่นะครับจะเห็นดีว่าเวลาผมรีวิวรถผมแกะให้ดูหมดแหละนะครับแล้วก็รถที่ผมเอามารีวิวให้ชมเนี่ยนะฮะก็หนึ่งเลยผมคัดเองด้วยกับมือนะครับสองบริษัทเพชรยนต์เดิมทีอยู่แล้วเนี่ยเราคัดแต่รถเกรด เอ อยู่แล้วรถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์มันมีบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าเออรถเนี่ยทำอะไรมาบ้างรถมีชนมาไหมรถมีการเก็บงานเก็บงานอะไรตรงไหนมาไหมนะตรงเนี้ยมันสบายใจได้เราคัดเฉพาะเกรด เอ นะครับรถที่ไม่มีชนหนักมีความจมน้ำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันและผมก็มากรองกันอีกชั้นหนึ่งนะครับก็มากรองกันแบบนี้ให้เห็นกับตาเพราะว่าบางทีเนี่ยเราดูแค่รูปเรามองไม่ออกหรอกดูวิดีโอแบบนี้ดีกว่านะครับเห็นชัดเจนเนี่ย อ่าเขาเรียกว่ารอยคีบระบบโรงงานนะครับก็ เป็นรอยคีบที่โรบอทจากโรงงานเนี่ยคีบตัวถังรถไปจุ่มสีทิ้งรอยนี้ไว้นะครับ อ่ะขออภัยครับคุณผู้ชมกล้องตัดไปต่อนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆครับ ไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไร สวยงามฮะมีมีเปื้อนฝุ่นเปื้อนฝุ่นบ้างเนี่ยผมเอามือลูบออกเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเปื้อนฝุ่นเปื้อนฝุ่นเปื้อนน้ำนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งล้างน้ำเปล่าออกมานะครับที่เหลือก็เดิมๆเลยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเบาะด้านหลังแน่นๆหลังคาไม่มีรอยเจิมนะเพราะรถหน่วยงานเนี่ยเขาไม่เจิมกันอยู่แล้วเพราะมันเป็นรถเช่าเช่าใช้นะครับสี่ปีปลดระวางเข้าศูนย์ตลอดอ่าอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจะประหยัดด้วยคันนี้นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สองอ่าขอไป หกพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับเดี๋ยวผมไล่โครงสร้างให้ดูแบบชัดเจนนะน้ำมันนะครับเป็นเบนซินล้วนนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับรถผมทุกคันนะครับไม่มีติดแก๊สมานะครับรถหน่วยงานเขาไม่ติดแก๊สกันอยู่แล้วนะครับนอกจากรถบ้านอะไรพวกนี้นะก็จะ แล้วแต่ก็ต้องเช็คกันดูอีกทีหนึ่งแต่ผมไม่มีรถบ้าน วีออส นะตอนนี้ไม่มีรถบ้านมีแต่รถหน่วยงานนะครับรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับรถที่การันตีโครงสร้างให้ได้นะครับแล้วผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรสบายใจได้เลยหายห่วงนะครับก่อนจะไปดูฝั่งขวาเรามาดูที่ด้านท้ายกันก่อนนะครับด้านท้ายครับไฟท้ายโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ชัดเจนทุกอย่างนะครับกล้องถอยมีให้แบบนี้ นะครับไฟท้าย ขออภัยเบรกดวงที่สามมีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเป็น แอล อี ดี กระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหลังเดิมแท้ Toyota นะครับทีนี้ไขด้านหลังให้ดู เรามาดูด้านหลังกันในเรื่องของโครงสร้าง อ่าโอเคคุณผู้ชมครับมาต่อกันนะพอดี เอ่อเขาเรียกว่าสายมันเข้านะครับ แล้วกล้องผมก็เลยตัดไปขออภัยแล้วนะอ่ะมาดูต่อนะครับ ท้ายครับเดิมๆน็อตไม่มีขยับ นะครับสองฝั่งเลยเดิมๆนะซีลนะครับเนี่ยเล็บจิกเข้าไป เล็บจิกเข้านุ่มๆแบบนี้นะครับรูกลมๆครับคมๆแบบนี้นะสวยงามครับสำหรับ Vios ทุกคันที่ ผมรีวิวนะครับก็คัดมาให้เฉพาะเลยนะครับสบายใจได้คือใช้ยาวๆทุนเดิมของ Vios เนี่ยมันทนอยู่แล้ว นะฮะเราใช้ต่อเราไปเข้าศูนย์ต่อได้เลย นี่ นะครับคานด้านหลังครับไม่คดไม่งอ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆในขณะที่ยังไม่ได้ล้างนะครับเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่เนี่ยมีให้ครบหมดทุกอย่างเนี่ยยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยมั้ง เนี่ยดันลอปนะครับปีสิบเก้ายางติดรถป้ายแดงมาเลยโครงสร้างนะครับเปิดให้ชมนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะแผ่นแดมชัดเจน นะครับมีปงมีเปื้อนบ้างครับเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปรถมันแบบว่ารถใช้งานมานะครับแล้วผมเพิ่งรับเข้ามารอยฟงรอยฝุ่นก็ยังมี นะครับ ที่สำคัญคือไม่มีสนงสนิมให้เห็น เดิมๆทุกจุด อ่ะมาดูฝั่งนี้เปิดออก อ่ะซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่รถเดิมๆครับมีปงมีเปื้อนบ้างตามธรรมชาติ นะครับที่เหลือก็คือเดิมหมดเลยนะสบายใจได้ครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจโทรมาได้เลยเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับหรือ add ไลน์มาก็ได้ที่เบอร์โทรด้านล่างหน้าคลิปนี่แหละนะครับอ่ะดูต่อด้านหลังครับกระจกเดิม Toyota ทุกบาน กระจกเดิม Toyota ทุกบาน อ่า นี่ ซีลทั้งหลายนะครับเม็ดอาร์ครอยคีบระบบโรงงานนะครับชัดเจนแบบนี้ ไล่มาเลยมีแต่รอยเปื้อนเฉยๆรถเข้ามาใหม่สภาพแบบนี้อย่างน้อยๆคุณผู้ชมได้เห็นสีผิวพรรณแล้วนอกจากรอยฝุ่นรอยเปื้อนเนี่ยที่เหลือก็คือไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับสวยน่าใช้สำหรับรถสีขาวใครที่มองหาอยู่รีบเลยนะครับรีบเลยนี่เม็ดอาร์คคมคมกลมกลมสวยๆนะครับ อ่านะก็ใครที่สนใจนะครับฝากด้วยนะฮะกดติดตามกดไลค์แล้วก็ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับโทรมาได้เลยเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปีสิบเก้า เลขไมล์คันนี้เดี๋ยวมาชมนะครับอ่ะก่อนจะไปดูเลขไมล์นะเดี๋ยวผมขอไล่โครงสร้างให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆครับ ไม่แกะไม่แงะอะไรทั้งสิ้น นะครับสวยงามเลย อ่ะโอเคนะ เก็บนะครับหัวน็อตเสาบีเดี๋ยวมาไล่รายละเอียดให้ดู ผมเก็บก่อน ชึบ โอเคหัวน็อตเสาบีนะครับ ไม่มีขยับครับ นะครับน็อตเสาบีไม่มีขยับอ่าสติกเกอร์ลมยางสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนนะครับสติ๊กอ่าขออภัย หัวน็อตเสาบีนะครับไม่มีขยับนะแป้นเบรกไม่คันเร่งครับตรงนี้เดี๋ยวผมฉายไฟฉาย อ่าไม่ต้องฉายก็ได้มองเห็นอยู่แป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่สึกไม่หลอนะครับผ้าข้างในฮะไม่หยุดไม่ยุ่ยนะครับหัวน็อตทั้งหลายนะครับไม่มีสนงสนิมให้เห็น นะครับเดิมๆใส่กิ้งแบบนี้นะครับรถไม่มีจมน้ำนะครับ traction control ครับการลื่นกระถลายกระล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆแบบนี้ไม่สึกไม่หลออะไรนะครับทีนี้มา ก่อนจะไปดูหน้าห้องเครื่องก่อนจะไปเช็คฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเราเข้ามาบนตัวรถสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดหนึ่ง เลขไมล์คันนี้ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โล หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับไม่เยอะมากนะครับแต่ถามว่าใช้งานมาไหมอ่ะเดี๋ยวนะ ผมปิดเสียงนี้ก่อน อย่างน้อยๆคือเครื่องเสียงใช้งานได้แล้วล่ะอ่าแน่นอนแล้วนะครับเสียงดังฟังชัดด้วยนะครับเลขไมล์เนี่ยผมมองว่ากลางๆนะครับในขณะที่เป็น Vios มือสองรถที่ผ่านการใช้งานมาแบบนี้โอเคนะครับไม่ได้เยอะมากเกินนะแล้วก็ผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้ากันไปได้เลยนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องผมเปิดประตูด้วยชึบ ทีเดียวติดนะครับจอ touch screen นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะเดี๋ยวรอมันติดนะครับมันต้องบูตนิดนึงในเรื่องของตัวจอนะครับอ่ะดูข้างล่างก่อนระบบแอร์ครับเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับดิจิตอลนะก็ปรับอุณหภูมิได้ปรับลมแรงได้ปกตินะครับแต่ผมไม่ได้ให้ค่า แอร์ธรรมดาก็เหมือนกันใช้งานคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับมันก็คือแอร์นี่แหละเกียร์ออโต้ครับ ซี วี ที แบบเจ็ด speed หัวเกียร์หุ้มหนังตกแต่งด้วยสีดำ metallic นะครับหัวอ่าเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบขั้นบันไดนะครับจออ่ะมานะครับจอเนี่ยจะรองรับในส่วนของใส่แผ่น ดี วี ดี ได้ ยู เอส บี ได้ T-Link ได้ Bluetooth ได้นะครับมี AUX เสียบได้นี่ ยู เอส บี กับ AUX เสียบได้เลยตรงนี้ นะครับใส่แผ่น ดี วี ดี ด้านบนได้กล้องถอยมีให้แบบนี้ สวยงามครับสวยงามนะก็เหมาะสำหรับใครที่ถอยไม่เก่งอะไรทั้งหลายนะก็จะมีกล้องให้ดูละชัดเจนแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ออปชั่นฟังก์ชันไม่เยอะอะไรมากมายเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ชื่นชอบวีออสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับน่าจะตอบโจทย์ภายในก็สวยๆเอี่ยมๆไม่มีแบบว่ารอยจงรอยเจาะทะลุอะไรนะครับเนี่ยรถเข้าใหม่ป้ายนะป้ายรถเข้าใหม่รอปรับสภาพเนี่ยยังปรับสภาพไม่เสร็จเลยแต่คอนโซลคอนโซลสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจาะอะไรนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อที่หน้าห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าผมพาไปดูความสดใสของหน้าห้องเครื่องความเดิมหรือว่าเสียงเครื่องยนต์นะครับว่าประมาณไหนนะครับเหมาะควรไหม กับเงินที่เราจะต้องจ่ายไปนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดไปรับชมต่อครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะฮะห้องเครื่องครับในขณะที่ผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับก็ดูฮะซีลเครื่องไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยตามสไตล์ของ Toyota Vios นะครับไม่มีในเรื่องของสายพานราวลิ้นนะครับเป็นโซ่เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ เดิมๆ คานด้านในคุณผู้ชมดู คานแบบโอ้โหเป็นไงเม็ดองเม็ดอาร์ครอยซีลเห็นชัดเจนนะครับเบ้าโช้คฮะเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆครับไม่มีแกะไม่มีแงะสติกเกอร์มอกนะครับน็อตคานมีแต่เปื้อนฝุ่นเฉยๆน็อตคานน็อตแก้มเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะครับหัวน็อตฝาโปรงตัวในเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆไม่มีเม็ดไหนหายไปนะครับหัวน็อตฝาโปรงนะครับนี่มีรอยเปื้อนนะครับแล้วก็ตาปั๊มโตโยต้านะครับชัดเจนครับฝาโปรงเดิมแท้โตโยต้านะครับคานด้านหน้าไล่มา เนี่ยสีขาวมันมีข้อเสียตรงนี้แหละคุณผู้ชมหน้าห้องเครื่องเนี่ยมันจะเปื้อนฝุ่นง่ายนะครับแต่น็อตคานน็อตคานไม่มีขยับไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมๆนะครับฝั่งนี้ไล่มา นี่สามแสนหกหมื่นเก้าพันคุณผู้ชม นะครับไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมๆนะครับไล่ไปที่น็อตคานน็อตแก้มทั้งหลาย นะมีแต่เปื้อนฝุ่นนะ มีฟงมีฝุ่นเฉยๆนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับน็อตฝาโปร่ง อ่า ไล่ขึ้นมารายละเอียด เม็ดอาร์คครบสามเม็ดสติกเกอร์อ่าเหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับซีลเดิมๆครับเล็บจิกเข้า กดเบาๆเล็บก็จิกเข้าแหละนะครับเดิมๆครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน วีออส หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปีสิบเก้านะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญาผมเชื่อว่าใครหลายคนชื่นชอบอยู่แล้ว วีออส สีขาวตามหากันอยู่แล้วนะครับอยากได้รถคุณภาพดีๆอยากได้รถเดิมๆคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วีออส หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปีสิบเก้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่สี่ปีใครประวัติเครดิตดีมาได้เลยนะครับกลุ่มอื่นได้ไหมกลุ่มอื่นก็ได้ไม่มีเครดิตซื้อได้ไหมข้าราชการและวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีไม่มีเครดิตเอาดอกเบี้ยไป สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ